เมื่อป๋อง กพล ก้อง สหรัถ ทริปสุดชิล แฟนๆ กรี๊ดสนั่น น่ารักเหมือนพ่อลูก สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงอัปเดตข่าวบันเทิงของเรานะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงอีกหนึ่งมุมที่น่ารักน่าเอ็นดู ของเจ้าพ่อเรื่องเล่าผีของเรา พี่ป๋อง กพล ทองพลับค่ะ ที่คราวนี้ไม่ได้มาในโหมดหลอน แต่มาในโหมดอบอุ่นหัวใจสุดๆ เลยค่ะ ปกติแล้วเวลาพูดถึงพี่ป๋องเนี่ย ภาพแรกที่เรานึกถึงก็คือเสียงทุ้มๆ พร้อมเรื่องเล่าชวนขนลุก หรือไม่ก็ลีลาการ entertain แบบสุดเหวี่ยงใช่ไหมคะ แต่ล่าสุดเนี่ย พี่ป๋องได้เผยอีกด้านที่ทำให้แฟนๆ ต้องอมยิ้ม และกดไลค์รัวๆ กันเลยค่ะ เมื่อช่วงกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา พี่ป๋องของเราได้ไปร่วมทริปพักผ่อนกับก๊วนเพื่อนสนิทที่เขายายเตี้ยง แหล่งท่องเที่ยวบรรยากาศดีๆ ใกล้กรุงเทพค่ะ และท่ามกลางภาพวิวสวยๆ อากาศดีๆ ที่พี่ป๋องโพสต์ให้เห็นนั้น ก็มีอยู่รูปหนึ่งค่ะคุณผู้ชม ที่กลายเป็นไวรัลทันที นั่นก็คือภาพที่พี่ป๋องถ่ายคู่กับนักร้องนักแสดงหนุ่มใหญ่สุดหล่อตลอดกาล พี่ก้อง สหรัถ สังคปรีชานั่นเองค่ะ ซึ่งดูจากภาพแล้วเนี่ย ทั้งคู่ดูสนิทสนมกันมากๆ ยืนโพสท่าแบบเป็นธรรมชาติ ยิ้มแย้มสดใสทำเอาหลายคนอดแซวไม่ได้เลยว่า นี่มันคู่พ่อลูกชัดๆ หรือบางคนก็บอกว่า ความน่ารักทะลุจอมากค่ะ คือเห็นแล้วสัมผัสได้ถึงมิตรภาพที่น่ารักของทั้งคู่เลยจริง ๆ ค่ะ นอกจากภาพคู่สุดไวรัลกับพี่ก้อง สหรัถแล้วเนี่ย ในทริปพักผ่อนที่เขายายเตี้ยงครั้งนี้ พี่ป๋องก็ยังได้อัปเดตภาพบรรยากาศสวยๆ ให้แฟนๆ ได้ชมกันอีกเพียบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพทิวทัศน์ของภูเขา ต้นไม้เขียวขจี หรือแม้แต่โมเมนต์ที่พี่ป๋องกำลังนั่งจิบกาแฟชิลๆ ดื่มด่ำกับธรรมชาติ เรียกได้ว่าเป็นการพักผ่อนที่คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ภาพเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงอีกหนึ่งมุมของพี่ป๋อง ที่เราไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนักนะคะ เป็นมุมที่ดูผ่อนคลายและมีความสุขกับชีวิตมากๆค่ะ ถือเป็นการชาร์จพลังก่อนที่จะกลับมาลุยงานในวงการบันเทิง และสร้างความบันเทิงให้กับแฟนๆ รายการ The Shock อีกครั้งค่ะ ไหนๆก็พูดถึงชีวิตส่วนตัวของพี่ป๋องแล้ว เรามาย้อนดูข่าวเก่าๆ ที่น่าสนใจของเจ้าพ่อเรื่องผีคนนี้กันสักหน่อยดีกว่าค่ะ เพราะพี่ป๋องเนี่ยเป็นคนที่มีเรื่องราวในชีวิตให้ได้ติดตามอยู่เสมอเลยนะคะ อย่างเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยช่วงเดือนธันวาคม 2567 ก็เคยมีข่าวฮือฮาที่พี่ป๋องพาทีมงาน The Shock ไปเลี้ยงโต๊ะจีนฉลองกันที่สุสานค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะคุณผู้ชม สุสานจริง ๆ ค่ะ คือแฟนๆ ก็อดแซวไม่ได้ว่าสมกับเป็นพี่ป๋องจริง ๆ ที่จะจัดงานเลี้ยงได้ไม่เหมือนใครขนาดนี้เลยนะคะ และย้อนไปอีกนิดประมาณปลายปี 2563 ก็เป็นประเด็นที่พี่ป๋องออกมาเคลียร์ประเด็นร้อน ที่หลายคนคาใจกับแจ็คเดอะโกสหรือคุณแจ็ควัชรพลฝึกใจดีนั่นเองค่ะ เพราะอย่างที่เราทราบกันดีว่าทั้งคู่เคยเป็นคู่หูในรายการ The Shock มาอย่างยาวนาน แต่ก็มีเหตุให้ต้องแยกทางกันไป ซึ่งการที่พี่ป๋องออกมาพูดในครั้งนั้น ก็ถือเป็นการอธิบายเรื่องราวให้แฟนๆ ได้เข้าใจถึงเบื้องลึกเบื้องหลังของเหตุการณ์ทั้งหมดค่ะ และในปัจจุบันพี่ป๋อง กพล ทองพลับ ก็ยังคงเป็นที่รักของแฟนๆ และสร้างความสุขผ่านรายการ The Shock 13 ที่ยังคงออกอากาศให้เราได้ฟังเรื่องราวสุดหลอนกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ใครที่คิดถึงเสียงเล่าอันเป็นเอกลักษณ์ และเรื่องราวชวนติดตามของพี่ป๋อง ก็สามารถติดตามได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ในโหมดไหน พี่ป๋อง กพล ทองพลับ ก็ยังคงเป็นบุคคลที่มีสีสัน และเต็มไปด้วยเรื่องราวน่าสนใจจริง ๆ ค่ะ และนั่นก็คือทั้งหมดของข่าวบันเทิงที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ